กินไม่ผักนะผักก็สวยนะมัน อันนี้อันนี้ต้มเครื่องในนะจ๊ะ ตำกระตาได้จ้ะ บอง ต้มเครื่องใน มามามาตำบักหุ่งเด้อ
เออก็ตำบักหุ่ง
อันนี้ต้มเครื่องในนะจ๊ะอันนี้หมูแดดเดียวจ้ะ โอ้มีสับไก่ค่ะ บอกงี้หนุดเลย
อ๋ออีหยังน่ะเป็นฟองสั่น
ย่างวุ้นเส้น
อ๋อก็เป็นฟอง
บ่มี
เว้ยโมเมนต์แล้วซีเมืองบ่แม่นบูดแล้วติ
เจ้าได้เฮ็ดใหม่เด้อเนี่ย
ซีเมืองถ้ามันสุก แม่ครัวครับแม่ครัวอยู่ในครัว ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จับจับกับรถได้วันนี้จับไม่ได้ที่เดียวสิไม่มา
ฮะ
ไปแล้วมาเนอะ
จับไปจับอีกไม่เรียนเดี๋ยวนะมีผู้สาวไหมวะ
อย่างแต่ผู้สาวเนี่ยวันนี้มักว่า
ฮะ
เต้นมวยเลยนะ
โอ้ยตำแก้วเบียร์พวง
ป้อมออนสิ
โอ้ยน่ะมาแล้ว
เนี่ย มีคนเข้า แม่ครัวครับแม่ครัวแม่ครัวอยากแดน
แม่ครัวด้วยเจ้าภาพด้วยใช่ไหม
เออ แม่ครัวแอนเจ้าภาพ ชะ
เอาอย่างเจ๊ ขอแก้วอย่างไปนะครับเจ๊
ฮะ
ขอแก้ว
แก้ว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  ใส่อย่างแก้ว
แก้วกินน้ำไม่กินเหล้า
ไปนะ
เออกินทั้งน้ำทั้งเหล้า สามสาวทีสเกิร์ต ชะชะชะ สามสาวซีสเกิร์ตเปรี้ยวหวานเค็ม สามสาวซีสเกิร์ตเปรี้ยวหวานเค็ม
ส่งได้อีกได้
<laughs>
เพลงชื่ออะไรอ่ะ ปาวันปาวันปาวัน ปาวันเหรอ ไม่ได้เดี๋ยวหนึ่งมา อยู่เมืองลาวเลยจะร้องเพลงลาวให้ฟัง
เอา
เผื่อนจันทึก ห้าสิบ ดอลลาร์แคนาดาครับ
ครับขอบคุณมากมากครับ
คุณสิทธินนท์ มาพระยืนร้อยดอลลาร์แคนาดานะครับ
ครับผมครับ ช่วยกัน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 
สี่สิบ ดอลลาร์แคนาดาครับ
โอ้โซคือแตก
เป็นเงินทั้งหมด
ยอกยอกเอายอกยอก ชะ ชะ
แม่น้ำโขงยังคง ลาเท ม้วนสังเหลืองามเหลือใจยาบุรี สวรรค์นะเพชรนั้นมีของดีๆมาให้ชื่นใจ อันตะปือหัวพันเสกองนักใจ จำปาสักปาเสแดนใต้ช่างน้ำไหลเป็นตา
กลับบ้านแล้วครับ เสียเรื่องนิดหน่อย งานเลี้ยงไม่เลิกลาแต่เราเลิกก่อน เพราะเรามีทำงานเช้า โอเคไหมโอเค กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อดูคลิปครั้งต่อไปครับ